ทางนู้น แหมเคิร์ม
ยืนผิดปะเนี่ย
แต่งตัวอะไร
ใครอ่ะ
นั่นน่ะสิครับ
เขาเป็นใครอ่ะ
ผมอยากจะถามนี่ถามคำดิ
ครับ
เขารู้จักมึงเหรอ
คุณเป็นใครอ่ะคุณไปถึงไม่แตะเตะเตะเขาหมดเลย
นั่นนะครับผมเป็นใครเนี่ย
พี่ตาครับ
ครับ
ผมต้องฟ้องนิดนึงเลย อันนี้มันไม่ถูกที่นะฮะที่ให้ผมเนี่ยมาอยู่ทีมเดียวกับไอ้นี่ฮะ
ไอ้อีกแล้ว
ไอ้อีกแล้วพี่ดูการแต่งตัวนี่ฮะยังกับมาเต้น cover เพลงเกาหลี
อ่า
นี่แต่งดูแบบหล่อมากแล้วดูมันแต่งอะไรฮะ
โอ้ยเพิ่งเห็นเนี่ย
มันให้เกียรติรายการพี่ตาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไอ้ให้เกียรติไม่ว่านะ ถ้าเจ้าอาวาสมาทวงผมจะทำไง
พี่ขโมยมาหรือเปล่า
ซื้อสดอันนี้ผมซื้อสด
วัดเปรมอยู่ข้างบริษัท
ครับผม
ผมไปดูมาแล้วครับถ้าของที่วัดมันจะถูกตัดครึ่งหนึ่ง
ทำไม
เพื่อไม่ให้ถูกขโมยอันนี้เต็มคู่ถ้าเต็มคู่นี่ผมซื้อเองมือหนึ่ง
ไม่ให้เกียรติกันเลยฮะ
ปกติอยู่บ้านใส่ไหม
ไม่ใส่ครับ
อ๋อนี่คุณออกงานถึงจะใส่
ใช่ครับปกติอยู่บ้านใส่ผ้าใบ
ดีแล้วนี่คือดีแล้ว
อยู่บ้านใส่ผ้าใบรองเท้าแคชชูแต่ออกมานอกบ้านมันใส่รองเท้าแตะ
แต่คุณเป็นทีมเดียวกันใช่ไหม
ผมไม่ได้อยากอยู่เลยครับ ถ้านี่คนนี้โอเคน้องไพลิน
ทำไมคนนี้แตะเนื้อถึงตัว
อ่า
พอทั้งนี้
อันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยครับ นี่ตั้งแต่ชื่อแล้วนะครับมันมันมันดูยังไงไม่รู้นะฮะไพลิน
ไพลิน
หอย
หอย
ยัด
ยังใหม่ไม่ได้สลับกันได้ไหมฮะสลับกันได้ไหมฮะ
สลับไหมฮะ
เป็น
ต้องเรียนดีๆ เดี๋ยวอันนี้ผมว่าเนี่ยมันจะเรียงแล้วมันจะมันจะดูอุจจาระขึ้นทุก
ครับ อ่ะอย่างนี้ก็ได้นี่ไง
หอย
ยัดครับ
สามท่านอะทีมเดียวกัน
แต่ผมขอบคุณสำหรับน้องไพลินด้วยครับพี่
โอ้โห
น้องพลาดมาได้ยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย
ตายตายตายนะโอ้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอกอดปั๊บเหมือนแม่มาส่งลูกโรงเรียนอนุบาลเลย น้องเขาเป็นมิสสกูบ้า
สกูบ้าสกูบ้า
ได้ฮะกูเนี่ยบ้าไอเนี่ยไม่บ้า
ไม่ใช่พี่กูบ้าดำน้ำครับ
อ่า
คุณเป็นมิสหรือเป็นมิสเตอร์อะไรไหมคุณคุณคุณแล้ว
เอาผมแล้ว
เป็นเป็นอะไรไหมมีเป็นอะไรไหมประกวดอะไรมาไหม
กล้องตัวไหนครับ
โอ้โห ถามกล้องอ่ะ
โอ้
อ่าเข้ามาอีกครับเข้ามาอีกครับ
ครับผมผม เป็น ก็จะโดนหน้ากูอยู่แล้ว เห็นแล้วนะแม่ ออกแล้วนะแม่ แม่ครับสวัสดีครับ ผมออกแล้วนะครับแม่ ออกมาจากโรงพยาบาลบ้าหลายวันแล้ว
พยักหน้าพยักหน้า
พยักหน้ากล้องพยักหน้าได้ด้วย
แต่เป็นทีมเดียวกันนะ
ทีมเดียวกัน
ไม่เคยแข่งเลย
ไม่เคย
แล้วมาเจอแชมป์ด้วยคู่แรกเชิญ
ครับ
ใคร
หัวหน้าหัวหน้าครับผมอ้าวไปหัวหน้าทีม
อันนี้บอกเลยนะเก่งทุกคน ฝีมือได้ฝากเอาไว้แล้วสดสดร้อนร้อน เชิญ
แชมป์
ผมอยากจะส่งคนที่เรียกได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาของทีมผม
ผมอยากเห็นจัง
ไอ้ยัด เชิญครับ เชิญครับ
ตกลงคู่เดียวกันนะ
ครับได้
เจอกันนะ
ครับ
มีประสบการณ์ไปเก็บตัวก่อนนะ
ได้ครับ
เล่นก่อนเลยนะครับ เล่นก่อนเลยเล่นก่อนเลย นะ
ไอตอนโยนมาก็ไม่บอกอะไรสักคำ
คุณเป็นเขาเรียกว่าเป็นหัวหลักหัวตอของ เป็นกำลังใจให้เขาด้วยเนาะ
ผมจะพยายามพี่
จับเปียก
ผมจะพยายาม
ไม่ทันแล้วไปเลยนะครับ เอ ซี จี Advance เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออขอโทษนะครับ ทีมงานช่วยให้เกียรติรายการด้วยครับ คุณอยู่ๆคุณจะไม่ใส่รองเท้าเนี่ยมาเป็น stage man อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
นี่ครับผมแต่งตัวให้เกียรติผู้เข้าแข่งขันครับ
โอ้โห